อนลอง
ผมรู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นนัทอยู่ใน ลุคที่ดูค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นการโชว์น้ำเสียงโชว์พลังเพลงรุ่นใหญ่ซึ่งเขาทำตรงนั้นได้หมดแล้วเป็นที่ยอมรับแล้วเราลองเปลี่ยนลุคดูคือลองมาเพลงสนุกดูบ้างซิว่าจะเป็นยังไงซึ่งพอดูจากการซ้อมร้องนี่ผ่านเลยก็เหลือท่าเต้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเต้นได้สักขนาดไหน
เฮ้ยแม่เราแบบคาดหวังเราไว้สูงนะเราต้องทำให้เต็มที่เราต้องทำให้ดีมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างอะทำให้เราสู้ยิ่งขึ้นนะคะแบบ นัทก็เลยปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่านัทจะสู้สู้เพื่อแม่สู้เพื่อโค้ชก้องสู้เพื่อทุกคน จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง
หัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคำไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อ ไม่อยากเชื่อใครอีกเลย รักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย คราวนั้นมันเจอจนจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน หนึ่งสองสามเอาเข้าหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอเอา ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อดีไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย ต้องขอเธอดูหน่อย
คุณนัทครับจากทีมของโค้ชก้องครับเชิญด้านนี้เลยครับ เป็นไงครับโค้ชแตมดูแล้ว
นอกนอกจากน้องนนท์ในทีมพี่ก้องก็ยังมีน้องคนนี้อีกคนที่เป็นเสียงลูกผสมระหว่างลูกทุ่งกับสตริงนะครับ แล้วก็ เพลงนี้มันจะเป็นเพลงสตริงมากๆ แต่เขาก็ร้องออกมามีความใสซื่อมีความจริงใจเหมือนลูกทุ่งได้เยอะทีเดียวนะครับ ก็เป็นทีมที่น่ากลัวจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณโค้ชแตมครับ โค้ชโจยบอยครับเป็นไงบ้างครับดูแล้วน้อง
สนุกครับจากหลายๆจากหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนมากจะเป็นเพลงช้านะครับอาทิตย์นี้เป็นเพลงเร็วครั้งแรกก็ ก็ดูแบบว่ามีมีมีพละกำลังดูดูรื่นเริงดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
ก็ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่นัทจะได้ร้องเพลงช้าๆร้องเพลงค่อนข้างจะผู้ใหญ่นะครับเสื้อผ้าหน้าผมก็ดูออกผู้ใหญ่พี่ก็อยากให้นัท เปลี่ยนลุคมาอยากเป็นวัยรุ่นเป็นเพลงสนุกสนุกอย่างนี้บ้าง วันนี้นัททำออกมาได้ดีมากแล้วการเต้นการอะไรทั้งหลาย ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้นัทร้องเพลงไม่เพราะเลยนัทยังร้องได้เพราะเหมือนเดิมแล้วก็มีลีลาที่สนุกมากขึ้น ถูกใจพี่มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับโค้ชก้องนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเสียงร้องของคุณนัทนะครับพิมพ์ TV 06 นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสาม แปดสี่หกหก นะครับโหวตได้จนถึงท้ายรายการเลยนะครับครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัท TV 06 ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และช่วงหน้านะครับมาพบกับผู้เข้าแข่งขันสองคนสุดท้ายนะครับคุณสวยกับน้องตะ